我们意念合一。
So the F C C won't let me be, or let me be me, so let me see. They try to shut me down on M T V, but it been so.
เจอกันอีกแล้วทุกคน วันนี้ก็มีหมัดใหม่เข้ามานะคะ ชื่อว่าหมัดบูย่า สองพันยี่สิบสี่ หมัดนี้ออกจะสวยนะคะ เอฟเฟกต์ตอนต่อยสวยมาก นี่นะคะก็จะมาเป็นแบบสามโทเค็นนะคะ นี่โมเดลก็ ก็สวยนะ ตอนต่อยก็จะเป็นเอฟเฟกต์สีแบบเหลืองๆทองอะ แล้วเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์คืออลังการมาก ทุกคนดูอลังการเวอร์ ก็จะเป็นเหมือนแบบไม่ใช่แบบอยู่บนหมัดนะ ก็จะเป็นเหมือนติดบนบนข้อแขนนะเนี่ย ก็จะสวย ก็จะคล้ายๆบูย่าเก่านะคะทุกคน นี่ ลังมาก อันแรกก็จะเป็นกล่องอัพ skin ปืน อันที่สองก็จะเป็นมีดนะคะ อันที่สามก็ เป็นหมัดนั่นเอง แต่มีดคือโมเดลสวยมาก มีเอฟเฟกต์ด้วย นี่ สวยมาก วันนี้ห้ามพลาดนะคะทุกคน มาแล้ววันที่ ยี่สิบหก นะคะ จนถึงเดือนหน้าเลย สามารถสามสิบวัน มาเยอะมาก โอเค สำหรับใครที่อยากได้ก็ แบบว่าสุ่มๆไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ เพราะว่ามานานมาก เก็บโทเค็นไว้แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย